สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาหน้างานใหม่นะครับ บางบอนซอย 5 นะครับผม มาชม วันนี้มาช่วยนะครับ ช่วยขึ้นโครงทัดนะครับ นี่นะครับ ทีมงานก็กำลังครับทาสีนะครับ ช่วยโครงนะครับ นี่นะครับ งานก็กำลังเริ่มนะครับ <coughs> เริ่มงานไซต์นี้วันแรกนะครับ หน้าไซต์งานนะครับ นี่นะครับ หน้าไซต์งาน กำลังดูหน้าไซต์งานนะครับ มันก็กำลังทาสีนะครับ คลิปนี้ก็โอเคนะครับ